หลังจากที่ Miss Grand International 2024 ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป เนื่องจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถให้บริการที่ตรงตามมาตรฐานขององค์กร Miss Grand International ได้ เราขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณ และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากคุณองค์กร Miss Grand International เหตุการณ์ดังกล่าวครับได้สร้างความฮือฮาสุดๆในโลกออนไลน์ในขณะนี้ โดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชานะครับก็อย่างที่หลายคนเห็นนั่นแหละครับหลายๆคนคงจะติดตามกันอยู่แล้วแอดคงไม่พูดเยอะว่าทางฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างไรบ้างใครที่มีข้อมูลดีๆเด็ดๆนะครับเอามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันในคลิปนี้แอดก็อยากรู้ความคิดเห็นของท่านผู้ชมเหมือนกันว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาบอกกันด้วยละกันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับเมื่อสาวงามกว่า 70 ประเทศทั่วโลกเดินทางมาร่วมกิจกรรมที่กำลังจัดขึ้นในประเทศไทยภายหลังจากเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเหล่าสาวงามทุกประเทศได้แปลงโฉมสวมชุดไทยในวัดอรุณราชวรารามงานนี้ทางฝั่งกัมพูชาเมื่อเห็นสาวงามใส่ชุดไทยแล้วพวกเขาไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างโดยทางเพจ Miss Grand International นะครับก็ได้เผยแพร่ภาพบรรยากาศขณะเหล่านางงามทำกิจกรรมซึ่งหลายคนก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นชื่นชมสนั่นกับภาพถ่ายของ มิสแกรนด์กานาที่สวมชุดไทยแต่งออกมาได้อย่างงดงามราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายนะครับนอกจากนี้กลุ่มแฟนคลับบางส่วนก็มองว่าเธอแต่งชุดไทยแล้วคล้ายกับท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรสตรีมีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพเจ้าอนุวงศ์พระมหากษัตริย์เวียงจันทร์นะครับในขณะที่บัญชีอินสตาแกรมของมิสแกรนด์กานาได้เผยแพร่ข้อมูลของเจ้าตัวนะครับซึ่งภายหลังจากที่เธอสวมชุดไทยในขณะที่เยี่ยมชมวัดอรุณราชวรารามก็กลายเป็นไวรัลเนื่องจากหลายคนเห็นพ้องต้องกันว่าเธอดูละไม้คล้ายคลึงกับท้าวสุรนารีหรือย่าโมนั่นเองโดยเธอได้เขียนข้อความเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีค่ะประเทศไทยขอบคุณที่ให้การต้อนรับและมอบความรักให้กับพวกเราฉันดีใจเหลือเกินที่ได้สวมชุดไทยและได้รับรู้ถึงบุคคลสำคัญในประเทศไทยท้าวสุรนารีคือต้นแบบของความกล้าหาญสง่างามเสียสละฉันในฐานะมิสแกรนด์กานาขอยกท้าวสุรนารีเป็นบุคคลที่น่าเคารพเป็นอย่างยิ่งฉันรักคุณประเทศไทย จากโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาชื่นชมเธอมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติบางคนนะครับเขาบอกว่ามิสแกรนด์กาน่าใส่ชุดไทยวันนี้กลายเป็นไวรัลในไทยวันนี้เพราะบุคลิกที่งดงามของเธอเหมือนสาวไทยในสมัยโบราณที่สวยมากส่วนคนถัดมาครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสาวน้อยเธอเก่งมากภาพเหล่านี้ล้วนเป็นแฟชั่นชั้นสูงเต็มไปด้วยวัฒนธรรมและความสง่างามสวยเป๊ะสุดๆในขณะที่คนต่อมาครับคนนี้เขาก็บอกว่าคุณดูสวยน่าทึ่งในชุดโบราณนั้น ถัดมาครับความคิดเห็นคนนี้เขาบอกว่าคุณดูสวยงามมากจนฉันขนลุกความคิดเห็นถัดมาบอกว่าคุณทำออกมาได้สวยฉันน้ำตาซึมเลยมันสวยจริงๆส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ารูปใน Facebook มีคนแชร์เกิน 1,000 ครั้งและคอมเมนต์ 7,900 ครั้งเพจอื่นก็เกิน 1,000 ครั้งเช่นกันลักกาน่าชาวต่างชาติคนถัดมาครับเขาบอกว่ารูปที่ฉันกำลังหาอยู่มันเหมือนกับเธอเลยกาน่า คอมเมนต์ถัดมาครับคนนี้เป็นชาวไทยแต่ว่าอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคุณทำออกมาได้ดีมากมันทำให้เราคิดถึงย่าโมจริงๆขอให้คุณโชคดีใน MGI สวยสง่าสะดุดตามากๆและนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ยังมีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อสาวงามกว่า 70 ประเทศทั่วโลกด้วยที่พวกเขาได้สวมชุดไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้เข้ามาชื่นชมประเทศไทยของเราอย่างคนนี้นี่เขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยมากสำหรับการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมนี้ขอบคุณที่รักราชินีมิสแกรนด์กัวเตมาลาของเรา ส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณประเทศไทยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นคุณมีวัฒนธรรมที่สวยงามมาก ในขณะที่คนถัดมาครับเขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยสำหรับหัวใจที่ให้การต้อนรับผู้หญิงสวยๆทั่วโลกด้วยรักจากฟิลิปปินส์ คนถัดมาครับคนนี้เป็นชาวเวียดนามเขาก็ได้เข้ามาด้อยค่ามิสแกรนด์ประเทศของตัวเองว่าขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์เกาหลีเวอร์ชั่นบกพร่องนั่นคือมิสเวียดนามชาวเวียดนามเองส่วนใหญ่นะครับเขามองว่ามิสเวียดนามรายนี้ไม่เหมาะกับการเข้าประกวดในครั้งนี้และก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของเวียดนามซึ่งในกลุ่มของเวียดนามเองเขาก็มักจะเอาภาพมิสแกรนด์รายนี้ขึ้นมาล้อเลียนเป็นจำนวนมากนะครับมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์นี้เป็นของชาวกัมพูชาเขาบอกว่าถึงราชินีที่สวยงามทุกคนราชินีทุกคนคิดอย่างไรกับประสบการณ์ที่ประเทศเจ้าภาพก่อนหน้านี้ที่กัมพูชาคุณไม่มีความสุขและรู้สึกปลอดภัยและการทำงานเป็นทีมภาคพื้นดินไม่เป็นมืออาชีพหรือไม่ถ้าใช่คุณคิดอย่างไรคุณคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้เพื่อแผนการเปลี่ยนแปลงนี้ยุติธรรมหรือไม่คุณรู้สึกว่าทีมงานผู้บริหารให้สิทธิ์ในการพูดหรือตัดสินใจก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ฉันรู้ว่าราชินีทุกคนต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าภาพก่อนหน้านี้อย่างเช่นประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพวกเขาและต้องรู้สึกตื่นเต้นผสมผสานความรู้สึกก่อนที่จะมาถึงนั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำเช่นกันเป็นไปตามความคาดหมายของคุณหรือไม่ฉันได้ยินเรื่องดราม่ามากพอแล้วจากทีมผู้บริหารทั้งสองเราจำเป็นต้องได้รับความคิดเห็นจากผู้เข้าแข่งขันเพิ่มเติมขอให้โชคดีกับการเดินทางและขอให้เพลิดเพลินกับความหรูหราของคุณประเทศไทย ส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าประเทศเจ้าภาพที่ดีที่สุดกว่าประเทศอื่นขอบคุณที่ดูแลราชินีของเรา CJ CJ นี่แอดไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไหนใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าขอบคุณมากประเทศไทยด้วยรักจากเมียนมา ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ามิสแกรนด์เมียนมาแต้ซูเย็นตองอูรักมากขอบคุณมากดินแดนอันสวยงามของประเทศไทยสำหรับการต้อนรับอันอบอุ่นขอพระเจ้าอวยพรคุณเสมอต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่า MGI อ้างว่าสนับสนุนให้ยุติสงครามและความรุนแรงแต่การกระทำดังกล่าวได้ช่วยอะไรกัมพูชาบ้างนายณวัฒน์ในฐานะประธานดูเหมือนจะส่งเสริมความขัดแย้งและการเลือกปฏิบัติแทนที่จะเป็นสันติภาพโลกความเป็นผู้นำของเขาขาดความเป็นมืออาชีพเผยแพร่ข้อมูลเท็จและแสดงความกังวลเกี่ยวกับเจตนาที่ไม่ดีของเขาในกัมพูชา คนถัดมาครับเขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยมากๆสำหรับการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมและนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเน็ตสำหรับตารางการประกวดนั้นคุณณวัฒน์ประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวด Miss Grand International เตรียมพานางงามชมความน่ารักของเจ้าหมูเด้งฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีที่ได้รับความสนใจของคนทั่วโลกในวันที่ 16 ตุลาคมนี้หลังจากที่บรรดานางงามเรียกร้องว่าอยากเจอหมูเด้งสักครั้งนอกจากนี้การโชว์ของ Miss Grand 2024 ในรอบชุดว่ายน้ำนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 13 ตุลาคมแล้วก็รอบชุดประจำชาติจะเป็นวันที่ 20 ตุลาคมรอบ Preliminary และ Grand White Award จะมีในวันที่ 22 ตุลาคมส่วนรอบตัดสินจะเป็นวันที่ 25 ตุลาคมนี้ที่ MGI Hall Bravo BKK พระราม 9 นะครับแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวของการประกวด Miss Grand International 2024 สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ